สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปความรักธาตุสุดท้ายนะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้ค่ะ มี 4 สำรับเหมือนเดิมนะ Romance Angel ไพ่คู่บุญ Character Emotion Card ไพ่ของเปิ้ลเอง แล้วก็ไพ่ทาโร่ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย เพราะฉะนั้นคุณเช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนนะคะ ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณสามารถดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยแนะนำว่าลองดูแบบ สากลแบบช่องของเปิ้ลก่อนนะว่าคุณไปตกราศีอะไรคุณลองดูราศีธาตุนั้นก่อนว่าตรงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าก็ไม่ตรงอยู่ดีอยากจะลองฟังแบบของไทยก็สามารถทำได้ค่ะเนื่องจากคลิปแบบนี้ดูให้คนหมู่มากเนาะพลังงานคือจริงๆดูเหมือนแบบเป็นการกุศลเนาะให้กับคนที่เข้ามาดูอะใครแบบ ดูแล้วสบายใจดูแล้วชอบดูแล้วตรงก็สามารถดูได้เนาะแต่ถ้าเกิดใครดูแล้วรู้สึกว่า ไม่สบายใจไม่ตรงมันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นดวงภาพรวมมากๆเนาะถ้าไม่ตรงก็ปล่อยไว้ตรงนั้นค่ะเราก็แค่บอกว่ามันไม่ใช่ดวงของเราเท่านั้นเองส่วนอีกแบบหนึ่งที่เปิ้ลแนะนำคือการดูแบบลัคนาค่ะจำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆเนาะถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดลองตามลิงก์ไปหาได้ค่ะถ้าคุณยังไม่รู้ว่าลัคนาคืออะไรแล้วคุณอยู่ลัคนาอะไรเงี้ยคุณลองตามไปหานะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ทราบเวลาเกิดไม่เป็นไรค่ะเรายึดตามวันเกิดปกติได้เลยนะคะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะคนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมค่ะในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามโสดสนิทแอบชอบมีคนคุยความสัมพันธ์อีหยังว่าหรือว่ามีคู่แล้วมาดูกันค่ะ 16-30 เมษายนนะคนธาตุลมความรักเป็นยังไงบ้างมา ไพ่คู่บุญอยากจะบอกคุณว่า ผู้กล้าหาญช่วงนี้คุณอาจจะมีความกล้าหาญเข้มแข็งอาจจะแบบเฮ้ยชอบใครก็กล้าบุกกล้าลุยกล้าจีบก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีคนที่กล้าหาญกล้าจีบเข้ามาจีบคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้กรณีคนโสดเนอะคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาแบบกล้าเข้ามาพูดเลยอะไรเงี้ยแต่ energy มันคิดว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่าคนธาตุลมเนอะเรามักจะเหมือนแบบ ชัดเจนอะคนธาตุลมมักจะเป็นคนที่มีความชัดเจนชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างมีความกล้าหาญเยอะในช่วงระยะเวลานี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความกล้าหาญเนี่ยมันจะลิงก์กับสถานะของคุณอะไรแต่ละสถานะยังไงบ้างนะมาเริ่มต้นที่ Character Emotion Cards ก่อนค่ะมาดูว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนเนอะพลังงานเนี่ยอารมณ์คุณจะเป็นยังไงเกี่ยวกับความรักให้เน้นไปที่ตัวคุณก่อนนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงกับตัวคุณมันอาจจะหมายถึงคนที่เข้ามาดีลกับคุณช่วงนี้คนที่เข้ามาจีบคุณคนที่เป็นคู่กรณีของคุณแฟนของคุณก็เป็นไปได้นะพลังงานอารมณ์คุณจะเป็นยังไงบ้าง5ใบค่ะมา ใจดีคุณอาจจะใจดีก็ได้ช่วงนี้หรือคุณไปเจอคนที่เขาใจดีก็ได้นะขอเปิดให้ครบ5ใบก่อนสะอาดสะอ้านดีจังเลยค่ะ ดีดออกมาละน้อยใจเก่ง อีก2ใบ ติดแฟน อีกใบหนึ่งนะคะ มองโลกในแง่ดีพลังงานค่อนข้างดีนะคะโลเลค่ะเนี่ยไม่เด็ดขาดอาจจะมีความแบบก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดไปคิดมาไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงคุณอาจจะต้องใช้ความกล้าหาญนะไพ่ใบนี้มันก็เลยขึ้นมาค่ะว่าผู้กล้าหาญถ้าเกิดตัวคุณเองเป็นคนขี้โลเลจังหวะช่วงนี้15วันนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรแล้วคุณอาจจะมีความเข้มแข็งกล้าหาญชัดเจนมากขึ้นในการตัดสินใจก็ได้ว่าเฮ้ยจะอยู่ต่อหรือจะ move on ก็ได้ในกรณีที่เป็นเรื่องความรักหรือถ้าตัวคุณเองยังไงก็ยังโลเลอยู่มันเป็นไปได้ค่ะว่าจะมีคนตัดสินใจให้คุณเป็นแบบนี้ก็ได้เนอะจากไพ่เนี่ยมันมีความค่อนข้างจะโอเคในเรื่องความสัมพันธ์นะไม่ได้คิดว่าแย่เนอะใครที่มีแฟนคุณก็จะเหมือนแบบได้อยู่ด้วยกันแบบว่าแบบอาจจะแบบอยากจะให้แฟนเอาอกเอาใจก็เป็นไปได้ซึ่งการน้อยใจเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่แฟนไม่มีเวลาให้แบบนี้ก็เป็นไปได้เนอะพลังงานมันค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากลัวนะมันอาจจะเป็นที่อารมณ์ความรู้สึกของคุณเองเป็นหลักมากกว่าแบบอยากให้แฟนทำนู่นทำนี่ให้นั่นให้อะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนอาจจะไม่ว่างเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ โสดอยู่เนี้ยมันเป็นไปได้ค่ะว่าจะมีคนเข้ามาขอให้คุณมองโลกในแง่ดีค่ะคุณจะเจอคนที่น่าสนใจขอให้คุณมีพลังงานบวกๆเอาไว้ นะคะอุ๊ยเก็บทำไมเอาออกมาใหม่ก่อนมาเรามาดูไพ่ทาโร่กันต่อค่ะคนโสดก่อนเนอะคนโสดนี่คือโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนคุยแอบชอบอะไรแบบนี้ก็ได้ใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะเปิ้ลก็แนะนำนะว่าดูทั้ง3สถานะค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันมีความแบบ complex เนอะมีความ complicate บางคนก็เพิ่งคุยบางคนก็คุยมานานแล้วบางคนก็เคยมีอะไรกันละมีความสัมพันธ์ในเชิงทางกายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็จะหมายถึงคนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือจริงๆมันจะหมายถึงคนมีคู่ก็ยังได้เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถดูรวมๆได้ค่ะว่า energy ในสถานะไหนตรงกับคุณคุณดึงพลังงานอันนั้นไปใช้ก็แล้วกันนะคนโสดค่ะ 16-30 เมษายนความรักเป็นยังไงเอ่ยธาตุลม <laughs> ลมจริงๆเนี่ยต้องชัดเจนต้องเด็ดขาดจริงๆด้วยเนี่ย เปิ้ลถึงบอกว่าเป็นพลังงานของคุณ Hermit ว้าวอัศวินดาบโหพลังงานแบบความเป็นแบบธาตุลมชัดมาก Hangman ค่ะแล้วก็สามไม้ King ถือถ้วยโอเคใครที่เป็นคนโสดนะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอาจจะมีการตัดสินใจก็ได้ค่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีแล้วไม่ดีคุณไม่เอามันมีไพ่ Hermit ขึ้นมาเป็นไพ่ของคนราศีกันคุณอาจจะดีกว่าคนราศีกันก็ได้ถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนเขาเรียกนะมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะแล้วคุณมาอยู่ในคนโสดเนี่ยมันหมายความว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนหรอกคุยกันแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ชัดเจนสักทีถ้าเธอไม่ชัดเจนกับฉันเนี่ยฉันไม่เอาละเพราะว่าคนที่คุณไปดีลอยู่อาจจะเป็นคนที่ คิดเยอะคิดมากคิดช้าเลือกเยอะเลือกมากอะไรอย่างงี้เนาะแล้วทำให้คุณอดทนรอคอยมานาน Hangman เป็นไพ่ของความอดทนค่ะมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะเอายังไงถ้าคุณต้องการความชัดเจนคืออยากพัฒนาแต่ว่าอยู่มานานแล้วนะกับความสัมพันธ์ที่แบบคุยกันแล้วมันไม่มี status แม้แต่จะเป็นคนคุยก็ยังเรียกไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเปิ้ลก็คิดว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องตัดสินใจโชะแล้วว่าจะเอายังไงดีฉันจะแบบเดินหน้าไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆดีกว่าไหมหรือจะรอคนคนนี้ถามว่าคุณยังรอไหวไหมก็ต้องบอกว่าคุณก็ยังรอไหวนะแต่ว่าใจมันมีความอยากจะเด็ดขาดอยากจะชัดเจนแล้วเอาไงก็ว่ามาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นไปได้ค่ะที่คุณอาจจะคิดหาวิธีอยู่ว่าจะไปพูดกับคนคนนี้ยังไงเพื่อพิจารณาเนาะว่าเราจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ถามว่าเปิ้ลเห็นว่าคุณตัดสินใจได้เลยไหมมันมีหลายเคสค่ะบางคนก็คือตัดเลยไม่คุยละไม่สนใจละคือฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคฉันมีความกล้าหาญพอที่ฉันจะเดินหน้าละคุณก็จะตัดสินใจจบแล้วก็คือเป็นคนโสดแบบว่าไปโฟกัสเรื่องอื่นเป็นไปได้นะแต่ถ้าเกิดคุณยังมีความย้อนแย้งยังมีความโลเลเหมือนกับไพ่ Correct Emotion บอกอะว่าเขาก็ยังดีนะแต่เขาเป็นคนช้าๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะโยนหินถามทางหรือวางแผนก็ได้นะว่าจะทำยังไงเพื่อให้พัฒนาความสัมพันธ์นะมันมีไพ่ของการที่แบบคิดวางแผนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คุณก็ยังอดทนรอคอยการพัฒนาอยู่นะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นคนโสดกองเนี้ยไม่ใช่กองนี้ค่ะเคสของรอบเนี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าอะหลายๆคนหรือพลังงานส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นการรอคอยความรักจากใครบางคนอยู่ก็ได้ที่แบบจะพัฒนาให้มันมากขึ้นแต่ว่าเขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆแบบเนี้ยเป็นไปได้นะหรือถ้าคุณโสดสนิทอะมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะโสดสนิทมากๆเลยคุณก็รู้สึกอยากมีนะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากมีแฟนแต่ว่าแบบไม่รู้จะยังไงดีอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนแบบไม่ค่อยได้ไปเจออะไรใหม่ๆเก็บเนื้อเก็บตัวนู่นนี่นั่นแล้วได้แต่รออะมันก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณรอคอยความรักโดยที่คุณไม่ได้ออกไปทำอะไรเลยเนี่ยโอกาสที่จะมีไหม นานๆจะมีคนเข้ามาทีหนึ่งแล้วพอเข้ามาถ้ามันไม่โดนใจคุณก็ไม่เอาอยู่ดีเพราะว่าคนที่ ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะมันหมายความว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง และถ้ามีไม่ดีคุณไม่เอาแต่ถามว่าเหงาไหมโอเคมันมีความเหงาคุณรอคอยการอยากจะเริ่มต้นอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแหละอยากจะแบบมีความรักสักทีอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะมีคนเข้ามาซึ่งคนที่เข้ามามันก็มีโอกาสที่มันจะไม่ค่อยถูกใจคุณเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าใครโสดสนิท และคุณไม่ได้มีปัญหารอคอยใครคุณอยากจะมีความรักความสัมพันธ์แนะนำว่าให้ออกไปข้างนอกค่ะออกไปเที่ยวออกไปเจอผู้คนนะมันถึงจะทำให้คุณมีได้ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วรอคอยว่าจะมีใครมาแบบมาจีบคุณอะไรเงี้ยเปิ้ลก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะยังเป็นคนที่ไม่โดนใจคุณเท่าไหร่นะแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณจีบคนอื่นก็ไม่เป็นไม่อยากจีบแต่ว่าแบบคือจริงๆคือมีก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอันนี้แล้วแต่คุณนะคุณก็สามารถอยู่ในพื้นที่ของคุณได้เพราะว่า1ดาบเป็นไพ่ของการที่ เรามีความแบบเป็นตัวของตัวเองสูงอะเราอยู่ของเราเองได้บางคนคือโสดมาตลอดชีวิตหรือโสดมานานก็ได้พอเป็นแบบเนี้ยการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งอะถามว่ามันยากไหมมันก็ต้องปรับตัวเยอะเนาะคุณก็จะต้องลดความเป็นตัวของตัวเองลงนิดนึงเพราะว่าความสัมพันธ์อะมันคือคนสองคนเนาะที่ต้องปรับจูนเข้าหากันถ้าคุณ independent มากๆคุณมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจในตัวเองมากๆการที่มันจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้มันก็เป็นไปได้สูงแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอึดอัดเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ทุกคนจะต้องเป็นแบบที่เราคิดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ยากอะเนาะมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ กับอีกเคสนึงที่พลังงานมันขึ้นมาได้เหมือนกันคือคุณอาจจะรอคอยคนคนหนึ่งอยู่ก็เป็นไปได้นะมันมีไพ่ของการรอคอยการพัฒนา คล้ายๆกับการที่มีคนคุยแล้วมันไม่พัฒนาเหมือนกันค่ะอันนั้นคือคุณวางแผนว่าคุณจะทำยังไงเพื่อให้พัฒนาได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตอนนี้คนที่คุณรออยู่มันเป็นคนที่คุณไม่ได้คุยละ นิ่งเงียบหายกันไปละในใจลึกๆถามว่าคุณ move on ยังเปิ้ลก็คิดว่าคุณยังไม่ move on นะคุณก็อาจจะยัง1คุณยังไม่เจอคนที่ดีกว่าคุณก็เลยไม่ได้เลือกที่จะ move on ไป2คนคนนี้ก็ยังเป็นคนที่ยังอยู่ในใจคุณเนาะคุณก็ยังแบบยังรอคอยการกลับมาของเขาอะไรแบบนี้ถามว่ามันจะมีการติดต่อกลับมาไหมเท่าที่เปิ้ลเห็นนะมันอาจจะมีการแค่ส่องๆมากที่สุดนะคือแค่ส่องๆแล้วก็เหมือนอาจจะไปกดไลค์กดอะไรเงี้ยในโซเชียลมีเดียบ้างแต่ถามว่ามันจะมีการพูดคุยเจอหน้าตาหรือว่ามีการสานสัมพันธ์เลยไหมก็อาจจะยังไม่ใช่ในช่วงระยะเวลานี้มันอยู่ที่คุณค่ะว่า คุณจะ move on ได้หรือยังนะแต่ถ้าคุณไม่ move on คุณยอมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของคุณเช่นกันอะมันอยู่ที่เรานะจ๊ะหรือว่าคุณจะทักไปก่อนก็ได้นะ <laughs> แต่เปิ้ลเท่าที่เปิ้ลเห็นเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะไม่ทักคุณจะรอนะถ้าเกิดคุณกล้าหาญมากพอคุณทักไปก่อนแล้วเปิ้ลคิดว่าคุณก็จะมีสิทธิ์คุยกับเขานะแต่ถามว่าจะพัฒนาเลยไหมก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความชัดเจนอะไรใน15วันนี้นะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ Romance Angel ค่ะ1ใบให้คนโสดธาตุลมค่ะ กระเด็นออกมา True Love อ่ะคุณตามหารักแท้ค่ะถ้าคุณโสดสนิทคุณอยากเจอรักแท้เปิ้ลแนะนำให้คุณออกไปจีบคนอื่นบ้างนะเพราะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปคคุณเนื่องจากว่าคุณเป็น Hermit ไงคุณคิดเยอะกว่าจะมีความสัมพันธ์กับคนคนนึงมันจะต้อง1 2 3 4อะไรเงี้ยแล้วถ้ามันไม่โดนใจคุณไม่มีดีกว่าแต่ก็ยังอยากมีอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีความย้อนแย้งในตัวเองเนอะถ้าคุณตามหารักแท้คุณก็ต้องช่วยจักรวาลด้วยค่ะคือคุณรอจักรวาลให้ช่วยคุณอย่างเดียวโดยที่คุณเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่บ้านเนี่ยมันน่าจะไม่ได้แล้วต้องเข้าสังคมบ้างออกไปข้างนอกบ้างมันถึงจะช่วยกันเนอะแล้วคุณถึงจะเจอนะแต่ถ้าคุณรอคอยคนที่ใช่แบบว่าคุณมีคนในใจอะไรเงี้ยแล้วคุณคิดว่าคนคนนี้คือรักแท้เปิ้ลคิดว่ามันไม่เสียหายนะถ้าคุณจะติดต่อหรือทักเขาไปก่อน มันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาได้ในตอนนี้แต่ว่ามันมีแนวโน้มที่ มันเหมือนกับเราก็เหมือนทอดสะพานเนาะหรือว่าเหมือนทำอะไรบางอย่างให้มันมีความสัมพันธ์ที่มันมีการกระตุ้นให้มันเกิดการพูดคุยอะถ้าคุณเงียบมันก็ต่างคนต่างเงียบไงเพราะถามว่าเปิ้ลเห็นว่าเขาจะทักทายมาหาคุณไหม มันก็อาจจะแค่อย่างที่บอกกดไลค์ คุยในโซเชียลมีเดียเล็กๆน้อยๆอะไรแต่มันไม่ได้ดูคืบหน้าหรือพัฒนาเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องเป็นผู้กล้าหาญค่ะคุณอาจจะต้องเป็นคนลุกขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบโอเคฉันพร้อมแล้วนะที่ฉันจะเริ่มต้นใหม่และฉันจะทักไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเดินไปข้างหน้าได้นะคะอันนี้แนะนำสำหรับ คนที่แบบรอเขาใครบางคนอยู่แล้วคนคนนั้นเขาโสดนะต้องบอกงี้ไม่ใช่ว่าคุณไปแบบไปรอคนที่เขามีคู่มีแฟนอะไรเงี้ยแล้วเราจะเข้าไปคุยกับเขาอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยควรเท่าไหร่นะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะจะเพิ่งคุยหรือคุยมานานแล้วก็ได้มาดูกันว่า 16-30 เมษายนค่ะความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมหรือจะเป็นยังไงบ้างไหนมาดูกัน ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมค่ะโอ้โห10ดาบเลยจ้า The Sun Hangman ตามมาจากคนโสดนะคะมี Hangman 3ไม้ 3เหรียญ อัศวินดาบคุณต้องการความชัดเจนจริงๆเปิ้ลคิดว่าพลังงานมันค่อนข้างจะเป็นแนวโน้มว่าผู้กล้าหาญเนี่ยน่าจะเป็นเราซะส่วนใหญ่ที่เป็นคนธาตุลมเนาะอยากได้ความชัดเจนคือเอาไงก็ว่ามาให้มันชัดๆไปเลยเจ็บแต่จบอะไรเงี้ย หลังจากที่เราอดทนมานานบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเราหมดความอดทนละคุณจะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยเคลียร์ใจนะว่าจะเอายังไงก็ว่ามาซึ่งมันอยู่ที่คุณค่ะถ้าใครกล้าหาญมากพอที่จะเจ็บแต่จบมันจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาค่ะคือถ้าไม่ไปต่อ ก็คือจบไปเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลากันอะไรเงี้ยก็คือจะกลับมาเป็นเพื่อนพูดคุยเคลียร์ใจกันไปได้ถามว่าคุณเจ็บมากไหมเป็นคิดว่าคุณเจ็บมากถามว่าคนนี้ใช่คนที่คุณชอบมากไหมก็ต้องชอบมากอยู่แล้วแหละไม่งั้นเราคงไม่อดทนรอคอยขนาดนี้ปกติคนธาตุลมอ่ะเป็นคนฉลาดนะแล้วก็จะไม่ค่อยยอมให้ใครมาเอาเปรียบแต่ถ้าเกิดคุณชอบมากๆคุณก็อาจจะยอมนึกออกปะซึ่งคนคนนี้ถ้าเกิดคุณคุยมานานมันเป็นไปได้ว่าคุณอ่ะก็อดทนและยอมมานานแล้ว มันเป็นไพ่แฮงแมนคืออดทนมากนะคะแล้วก็ชอบมากมันมี The Sun ขึ้นมานะเป็นคนที่ถูกใจใช่เลยนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดถึงแม้ว่าคนจะถูกใจมากๆแต่มันไม่สามารถพัฒนาได้เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็อาจจะตัดสินใจเจ็บแต่จบได้นะก็คือมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันว่าอ่ะอย่างงั้นเรากลับไปเป็นแค่เพื่อนเหมือนเดิมหรือว่าจะคุยหรือไม่คุยในอนาคตนี่แล้วแต่เนอะบางคนก็คือไม่คุยกันอีกเลยแต่ว่าเป็นเพื่อนห่างๆได้บางคนก็โอเคงั้นก็คุยตกลงเข้าใจกันแล้วก็จบไปแต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บแน่นอนเพราะว่าคุณชอบเขาเนอะไม่งั้นคุณไม่อดทนขนาดนี้ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ของคนเก่ามันจะมีการกลับมาวนมาคุยกันนะใครที่คุยมาไปคุยจบไปละคิดว่าคงแบบไม่ได้คุยกันแล้วล่ะแล้วคุณก็ยังคิดถึงรอคอยเขามันมีโอกาสที่มันจะได้กลับมาพูดคุยกันอันนี้มันไม่เหมือนคนโสดเนอะคนโสดรออาจจะมีการแค่กดไลค์กดแบบอะไรในโซเชียลมีเดียแล้วพูดคุยกันบ้างแต่คนที่มีคนคุยเนี่ยเป็นแบบเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะมันมีแนวโน้มค่ะว่าอาจจะออนไลน์ก็ได้หรืออาจจะเจอตัวเป็นๆเลยก็ได้แบบมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการพูดคุยกันมากขึ้นก็ได้แต่ด้วยความเป็น3ดาบเป็น3ไม้แล้วก็เป็น3เหรียญเนาะ การพูดคุยหรือการกลับมาคุยกันของคุณอ่ะมันก็ยังเป็นเชิงธุระปะปังยังไม่ได้เป็นเชิงความรัก เท่าไหร่บางทีเราเหมือนแบบอยู่ในช่วงทำใจเอาเธอจะกลับมาทำไมกลับมาทำให้ฉันรู้สึกแบบเอาอีกแล้วหวั่นไหวอีกแล้วเป็นไปได้นะต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณคุยกันอยู่ไม่ชัดเจนคุณจะมีโอกาสพยายามให้มันจบหรือว่าตัดสินใจเอาไงก็ว่ามาเจ็บแต่จบหรือว่าจะพัฒนาได้ก็บอกมากับอีกอันนึงคือถ้าเกิดคุณรอคอยคนที่เขาจบความสัมพันธ์ไปคุณคิดว่าเฮ้ยจบแล้วแน่มันก็มีโอกาสที่คุณสองคนจะต้องกลับมาพูดคุยกันด้วยธุระปะปังอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ต้องบอกงี้ก่อนนะไม่ได้เห็นเป็นในเชิงชู้สาวหรือไม่ได้เห็นเป็นในเชิงความรักนะมันเหมือนมีธุระอาจจะยังแบบมีบางอย่างที่ต้องเคลียร์กันยังไม่จบ 100% แบบเนี้ยก็เป็นไปได้แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะยังเพิ่งเริ่มต้นคุยก็ต้องบอกงี้บางคนค่ะคุณไม่ได้มีปัญหากันเนาะแต่ว่าคุณเคยมีแผลคุณหรือเขาก็ได้นะเคยผ่านความรักที่เจ็บปวดมาพอมันมีความรักที่เจ็บปวดมาถามว่าพอมันมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่กลัวไหมต้องบอกตรงๆว่ากลัวแน่นอนกลัวจะเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีไหมค่อยๆทำความรู้จักค่อยๆเรียนรู้กันไปดีไหมทั้งจริงๆคุณเป็นคนใจร้อนคุณเป็นคนชัดเจนแต่ด้วยความบาดเจ็บของคุณหรือของเขาก็ตามนะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้แบบเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไปดีกว่าไม่รีบอะไรแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณกล้าหลุดออกมาจากความเจ็บปวดของคุณคุณจะสามารถมีความรักใหม่ได้เนาะไอ้ความกล้าหาญเนี้ยมันอาจจะหมายถึงการหลุดออกมาจากอดีตของคุณก็ได้มันไม่ได้หมายถึงคนเนี้ยทำให้คุณจะต้องตัดความสัมพันธ์แต่หมายความว่าคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาคุณเลิกราไปอยู่ๆคุณมาเจอคนเนี้ยที่มันเป็นแสงสว่างมันมีความสุขเฮ้ยเราจะเริ่มต้นกับเขาดีไหมนะเราก็กลัวเจ็บอีกเรากลัวความสัมพันธ์จะกลับมาอีหลอบเดิมอะไรเงี้ยแต่เปิ้ลคิดว่าคุณจะกล้าคุณจะลองเริ่มสานสัมพันธ์กับคนคนนี้แต่ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นแบบช้าๆในฐานะเพื่อนก่อนมันจะเป็นแบบเหมือนคนคุยอะเนาะมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟนยังไม่แบบยังงงๆอยู่อะไรเงี้ยมันจะเป็นในเชิงเพื่อนไปก่อนจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าคุณจะมันเหมือนความสัมพันธ์นี้มันจะแบบไม่มีความเสี่ยงอะบางทีคุณจะกลัวมากเลยว่ามันจะจบเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสที่คุณจะได้พูดคุยกับใครบางคนนะถ้าเกิดคุณผ่านความเจ็บปวดมาขอให้คุณให้โอกาสตัวเองค่ะเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะเจอคนดีๆได้ไอ้ความสัมพันธ์เก่าๆมันก็คือมันจบไปแล้วก็คือจบไปแล้วเนาะเราก็หมดกรรมหมดเวรกับคนคนนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้เราจะมีความรักที่ดีไม่ได้เนาะมา Romance Angel ค่ะ1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะมายังไงเอ่ยช่วงนี้ Keep an open mind ชัดมากเห็นปะเปิดใจถ้าเกิดคุณผ่านความเจ็บปวดมาคนใหม่ที่เข้ามาในช่วงนี้จะทำให้คุณมีความสุขค่ะ The Sun หมายความว่าเฮ้ยคุณก็รู้สึกดีที่ได้คุยกับคนคนนี้แต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะพัฒนากับเขาได้ไหมขอแค่คุณเปิดใจค่ะมันจะไม่เหมือนเดิมให้พูดแบบนี้นะและคุณเป็นคนฉลาดมันบอกงี้เลยคนธาตุลมเพราะฉะนั้นคุณจะไม่โง่ค่ะถ้าคุณเอาบทเรียนเรื่องเก่าๆมาสอนตัวเองเนาะคุณจะไม่มีเรื่องซ้ำรอยอยู่แล้วเพราะคุณฉลาดนะขอให้คุณเปิดใจ ดูไปนานๆคุณไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าคุณดูนานๆนะคุณจะไม่ผิดพลาดแน่นอน เพราะว่าถ้าคนนี้จริงใจ ถ้าคนนี้เป็นคนที่ดีพอ คุณจะดูแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าคุณจะตัดสินใจไม่ผิดเปิ้ลเป็นกำลังใจให้กับคนธาตุลมนะที่ผ่านความเจ็บปวดมา แล้วตอนนี้ก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นกุ๊กกิ๊กสานสัมพันธ์กับใครบางคนอยู่อะไรแบบนี้นะ ต่อมาคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ชัดเจน มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้ มาดูกันว่าช่วง 16-30 เมษายนนะคะ พลังงานความรักของคนมีคู่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างธาตุลม มิถุน ตุล กุม มาค่ะ 6 เหรียญ 6 ดาบ 6 6 7 ดาบ ควีนถือถ้วย 7 เหรียญ ว้าว 6 6 7 7 3 เหรียญอะ ความสัมพันธ์ช่วงนี้ของคุณนะเปิ้ลคิดว่าไปเรื่อยๆ คือความไปเรื่อยๆนี่แหละมันทำให้มันเกิดอาการน้อยใจได้ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นแฟนของคุณก็ได้นะคะควีนถือถ้วยคืออารมณ์น้อยใจ emotional ง่าย drama queen อะไรแบบเนี้ย drama king ก็ได้ คือบางทีพอความสัมพันธ์อะมันเหมือนแบบช่วงนี้ดูไม่หวือหวาเลยอะช่วงนี้ดูแบบคุยกันคุยเฉพาะธุระปะปัง เจอหน้ากันก็นานๆที หรือว่าคุยกันไปมันก็มีแต่เรื่องเงินเรื่องแบบที่มันต้องดีลกันเรื่อง แบบทั่วๆไปที่มันไม่ได้เป็นเชิงความสวีทหวานเนาะมันอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน้อยใจ หรือว่ารู้สึกระแวงเป็นไปได้นะเอ้ยทำไมช่วงนี้ดูห่างเหินทำไมช่วงนี้ดูเหมือนแบบไม่สนใจเราหรือมันอาจจะมีใครบางคนที่เป็นบุคคลที่3เข้ามายุแยงเป็นไปได้อันนี้ระมัดระวังเรื่องบุคคลที่3เลยนะ บุคคลที่3ในช่วงในที่เปิ้ลพูดอะมันไม่ได้หมายถึงคนที่เข้ามาแบบมีความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ของคุณนะหมายถึงว่าไม่ได้เป็นกิ๊กเป็นชู้เป็นอะไรอย่างนี้แต่อาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้มาแบบพูดมาเป่าหูหรือว่าคนในครอบครัวหรือใครก็ตามอันนี้ระมัดระวังเรื่องบุคคลอื่นใช้คำนี้นะบุคคลอื่นที่จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณระหงระแหงได้อย่างเช่นว่าเพื่อนบอกเนี่ยแบบเห็นพี่เขาอะไปเดินกับใครก็ไม่รู้เป็นผู้หญิงอะไรไม่รู้นะทั้งที่คุณจะมีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานคุณก็จะดราม่าละซึ่งอันนี้ระมัดระวังค่ะหรือว่าอยู่ก็จะมีแบบบ้านที่แม่เราก็อาจจะบอกว่าไม่ชอบเลยทำไมถึงทำตัวแบบนี้สกปรกนู่นนี่อะไรก็ตามที่มันเป็นการที่พูดในเชิงไม่ดีแล้วทำให้เราเหมือนมีความระแวงความนอยอะไรได้ง่ายอันนี้ระวังค่ะเพราะว่าอารมณ์เนี่ยเกิดกับคุณหรือเกิดกับคู่ของคุณก็ได้นะในทาง vice versa นะคะแต่เป็นคิดว่าเป็นพลังงานของคุณมากกว่าเพราะฉะนั้นมีอะไรให้เคลียร์กันตรงๆมีอะไรให้กล้าพูดกันนะคะความกล้าหาญในที่นี้หมายความว่ามีอะไรอย่าเก็บ หมายถึงว่าให้พูดกันไม่ใช่ว่าแบบว่าให้แบบด่ากันนะไอ้คำว่ามีอะไรอย่าเก็บหมายความว่าถ้าคุณมีความกังวลสงสัยมีอะไรไม่สบายใจแนะนำว่าให้พูดคุยกันพอมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันคุณจะไม่นอยนะแต่มันไม่ได้แปลว่าประชดประชันหรือว่าแบบจิกด่าหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าให้พูดอะไรรุนแรงเงี้ยมันไม่ใช่เนาะนะแบบนั้นมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นถ้าเกิดคุณมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันเพราะมันมีไพ่ของความคิดการที่แบบไปเรื่อยๆแบบไม่เอาไม่อยากพูดเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวทะเลาะกันก็เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจสุดท้ายมันจะภูเขาไฟระเบิดนะเหมือนกับว่าอยู่ๆก็แบบอะไรก็ไม่รู้บึ้มออกมาเลยอะไรเงี้ยจากปัจจัยจากบุคคลอื่นหรือจากความนอยของคุณเองเป็นไปได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้ก็แนะนำค่ะว่าไปเที่ยวด้วยกันบ้างก็จะดีนะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทะเลไปริมน้ำไปอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้ผ่อนคลายกันได้บางคนก็อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินก็ได้นะเพราะฉะนั้นแบบใช้เงินเก่งอะไรเงี้ยก็ทะเลาะกันก็ต้องมีการพูดคุยกันค่ะว่าอะไรที่ต้องปรับจูนกันคนเป็นคู่กันยังไงก็ถึงแม้จะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานกันมานานนะเปิ้ลก็ยังรู้สึกว่าคนเป็นคู่กันมันก็ยังต้องมีเรื่องต้องเรียนรู้กันอยู่ดีมันไม่ได้แปลว่าคุณคบกันมา20 ปีแล้วคุณจะรู้ทุกเรื่องของเขามันก็ยังต้องปรับจูนเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรไม่โอเควิธีการใช้เงินลักษณะนิสัยหรือว่าพอคุณน้อยใจเขาเรื่องอะไรก็ตามแนะนำว่าให้พูดคุยเปิดใจถ้ารักกันมากพอมันจะมีการเคลียร์มีการพยายามมีการปรับตัวเข้าหากันอยู่แล้วแต่จากไพ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะพูดกันน้อยเนาะเหมือนแบบคิดซะเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยจะนอยง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยใต้สำรับก็เลยบอกว่าพูดคุยกันค่ะช่วงนี้ถ้าคุณเปิดใจพูดคุยกันอ่ะอีกฝ่ายนึงเขาก็จะรับฟังคุณ นะแต่คุณอย่าไปฟังความของคนแบบว่าที่เป็นบุคคลที่3เยอะเกินไปต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นนะเขาอคติอยู่หรือเปล่าเขาไม่ชอบแฟนเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเนาะแต่ก็ฟังหูไว้หูไม่ใช่แบบไม่ฟังเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณฟังอะไรมาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณนอยคุณไม่สบายใจคุณไม่แน่ใจคุณเปิดใจคุยกับคู่ของคุณได้เลยเปิ้ลเชื่อว่ามันจะเคลียร์มากกว่ามันจะไม่ยืดเยื้อมันจะไม่สะสมมันจะไม่เรื้อรังนะคะอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่ต่อมา Romance Angel ค่ะ1ใบให้คนมีคู่ธาตุลมนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ยไหนดูซิ Past Life Relationship ค่ะคุณสองคนเป็นคู่กันอยู่แล้วเนอะคุณรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วอย่างที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้มันมีความผูกพันหลายๆคนก็คือคบกันมานานจนแบบนึกว่าเรารู้ตัวตนกันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันมีความคุ้นเคยมันมีความผูกพันค่ะแต่ว่ามันก็มีหลายอย่างต้องปรับจูนคุณอาจจะรู้จักนิสัยด้านมืดของเขาถ้าเกิดคุณเข้าใจคุณปล่อยวางมันโอเคนะแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณไม่ปล่อยวางคุณ ยังนอยกับสิ่งที่เป็นข้อเสียของเขาคุณก็จำเป็นต้องเปิดใจแต่ไพ่เนี่ยบอกมาว่าคุณสองคนมีความผูกพันกันมาแน่นอนเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็ต้องแบบมาเจอกันอะเพื่อได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาอะไรกันก็ตามอะไรแบบนี้เนาะซึ่ง คุณกับเขาก็ยังคงจะไปต่อในความสัมพันธ์แน่นอนไม่ต้องนอยอะไรจนมากเกินไปมีอะไรเปิดใจพูดคุยค่ะการสื่อสารสำคัญมากสำหรับคนมีคู่นะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 16-30 เมษายนนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งติดตามก็กดเอาไว้เนอะเวลามีคลิปจะได้รู้ก่อนใครเข้ามาดูก่อนใครถ้าชอบคลิปนี้อยากสนับสนุนช่องเปิ้ลกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ได้หรือจะสมัครสมาชิกค่ะเพื่อดูดวงเนอะ1เดือน1คำถามก็ได้เช่นกันเดือนละ50 บาทเท่านั้นเองนะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ